สวัสดีค่ะ มาหามานี่มาหานะเอเชียพี่น้องหาน้องกันนิกาเด้อพี่น้องเด้อ หาน้องกันนิกาเพิ่นจะเอาข้าวให้ อ่าขอบคุณค่ะเอาเพิ่นผู้เว้านี่เก็บเอวพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นจะเอาขึ้นใส่รถให้ เออ เอาข้าวขึ้นใส่รถให้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ เอา กันนิกาขายข้าวสารของขายกับข้าวกับน้ำเนี่ย ทุกอย่างที่เมืองไทยต้องการมีมีครบเบิดพี่น้องอ่ะ ย่างเข้าไปในห้างเพิ่นก็ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ว่ากับมากพอแซมมันนี่กับพอแซมไปแล้ว
ย่างอึกอึอะอะพี่น้องเอ้ยจังได๋จะได้ไปเอวรถ
แล้วก็หาย
ยุกกระเบื้องหลายปีนะพี่น้องเอ้าให้ห้างเพิ่นมีเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
หาย
ของเพิ่นมีทุกอย่างของอยู่ของกินบ้านเฮา
แต่นั่นกัน
อ่า อ่า ค่อยๆไว้ไว้ก่อนเนาะ เนี่ยเข้ามาห้าง มีครกพร้อมพี่น้องมีครกมีน้ำปลามีซอส ปาดครกนี่น่ะคือใหญ่แฮงแน่แท้บัดนี้ใหญ่คักแน่เด้อ อืม เออไปโทษมีความสุขแต่เปิดเพลงเพิ่นน่ะ ฮะเพิ่นน่ะ มีวีโอพร้อมพี่น้อง มีมีครบหมด มีของเอเชียเฮาเด้อมีของน้ำมีน้ำปูน้ำปลามีมาม่า มีมาม่า มีน้ำ น้ำปลาร้า อ่ายี่ห้อหยังก็เบิ่งเอาพี่น้อง เขยลาว มีครบเบิดของเพิ่น มีของมีครบ มีของกินของใช้มีเบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่มีเงินซื้อเนาะ โอ้ย ผู้เว้านี่ก็เอวรถก็ยังว่าเก็บเอวอ้อ อืมชูรสก็มีนะชูรส ของเพิ่นมีลูกชิ้น ลูกชิ้นบ้านเฮาถุงหนึ่ง ราคาเพิ่นเนาะหกร้อยห้าสิบ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ลูกชิ้นปลาให้เงาะ อืม มีของขายเบิดสาวร้อยเอ็ดน้องกันนิกาพี่น้อง ร้านของอยู่นนเบิกพี่น้องเยอรมันเด้ออืมมีของ มีบักหุ่งมีของขายเบิดอืม มีเห็ดมีทุเรียนอืม อืม มีครบหมด ของขายของ เอา <laughs> กินอีหลีตัวนึกว่าเว้าเล่นนำอี กินอีหลีตัว เออเพิ่นมีของขายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เมื่อนั้นอาจารย์แล้วว่าได้ถามหาผักกระแยงเนาะ อะไรผักกระแยงมาซั่น
ใส่ประเทศอ่ะ
จะไปอะไรยังมาแนวนะ ผักกระแยง พี่น้องมีแคบหมู แคบหมูกับส้มตำ
อันนี้ไปฝากเพื่อนบ้านเยี่ยว
น้ำใจเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ขายของเพิ่นขายวัตถุอย่างโอ้ย เอาไปเลยเลยนี่ได้อันนี้ อืม เอาอันนี้น้ำแน่เนี่ย
เพื่อน
โอ้ยตาย ใส่ไม้กวาดพร้อมพี่น้องสีม่วง อืม
ใช่
เอา
เม็ดข้าว
แป๊บนึงค่ะเอาพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเอ้ยโอ้ยพี่น้องเพิ่นน่ะ
แต่ผู้ป่วย
มีแต่ผู้ มีแต่เนี่ย เก็บขาเก็บแข้งเก็บเอวไปดีเนาะว่าซั่น บอกให้เฮ็ดงานบ่อยากเฮ็ดโอ้ยตาย
เออ ว่าว่า
เออ โอ้ยมันก็มีพี่น้อง เสื้อเพิ่นเขาเจ้าขายงามๆเลยเสื้อตัวนี้
อืม
เขาจะเอาเศษ
อืมตัวนี้งาม
เอาเศษผ้ามาตัด ตัดงามๆ โอ้ยจังไดจังไดเมื่อวานวันนั้นที่วัดงานเต้นแดงๆๆ
โอะไรมันมามันหยอกมันเต็มนั่นละ
โอ้ยจังไดจะเต้นน้องๆอยู่จังไดจะเกิดมันจะเป็นผิดพลาดแป๊บโลดนะ โอ้เอา ดอกไม้งามพี่น้องเอ้ยเอา ดอกไม้สวยสวยสวย ดอกไม้งามงาม ดอกไม้สวยๆนะคะ มาธุระในเมืองแป๊บนึงพี่น้อง ดอกไม้สวยๆนะคะสวยสวยคือคนเบาเลยล่ะ <laughs> นั่นสวยโอ้ฮัลโหลมีไฮซู นั่นอิว อ่าเกตมิดปอป้าพุ่นน่ะ ดอกไม้งามพี่น้องเอ้ย ดอกไม้งามเบิ่งแล้วก็สบายใจเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้สวน บ่แม่นสวนสาธารณะหรอกสวนอยู่หม่องพัก หม่องหมู่พักอยู่นี่พี่น้องเอ้ย งามงาม สวย เดี๋ยวสิไปอีกกอหนึ่งพี่น้อง ดอกไม้งามคือกันพี่น้อง สวยงาม เบิ่งแล้วก็สบายตาสวัสดีวันพุธแต่กิ่งวันเออวันพุธแล้วมื้อนี้เนาะ ขาวขาวเขียวเนี่ยวันพุธ เบิ่งสบายตาคิดว่าคิดฮอดบ้านเนาะคิดว่าคิดถึงบ้านเนาะคิดถึงบ้านเราก็ ดูดอกไม้ชมดอกไม้ไปใจก็สบาย สบายใจไม่มีเรื่อง คิดโน่นคิดนี่พี่น้อง สบายใจดอกไม้ ดอกไม้นานาพันธุ์ ดอกไม้งามๆพี่น้อง ย่างชม ดอกไม้สีเขียว คิดหอดบ้านเฮาแกงหน่อไม้หน่อมีแกงนั่นแกงนี่หาเห็ด อันเอ้อมื้อนี้วันพระพี่น้องเอ้ยวันนี้วันพระใหญ่ เราสิซื้อไปปลูก ก็จะเอาไปไปปลูกอีกป๊อดปลูกแล้วก็ตายบ่ได้ใส่ใจมันตัวนี้ แต่ว่าหางสร้างแต่อันนั้นโตทากมันเข้าไปอยู่ดีดีพี่น้อง โตทากเข้าไปอยู่ในใต้ใต้ใต้ เงาดอกไม้นะใต้โคนดอกไม้เนี่ยมันดอกตัวทากมันจะไปอยู่ ตัวทากนี่มันชอบกินผักถ้าเราปลูกผักมันจะกินนะ มันจะกินตัวผักนะ ดอกไม้เนี่ย นี่เขาอยู่ทั้งพี่พี่น้องเขาอยู่ตึกสูงๆเนาะตึกสูงๆ เนี่ย ปลูกสวยสวย ดอกไม้สวยๆ ชมหัวส้มสวนงาม สบายเย็นสบายใจ ดอกไม้แล้วก็เหมือนดอกไม้มั่งน้ำมั่งภูเขามั่ง มันจะทำให้คนเราสดชื่นสบายใจ เวลาคิดอะไรเพลินๆทำให้เราผ่อนคลายเรื่องเครียด เรื่องคิดถึงบ้านเรื่องหนี้เรื่องสินก็ค่อยคิด สุขภาพตกมาปีนี้สุขภาพย่ำแย่พี่น้องเอ้ย สุขภาพไม่ค่อยดี ออกมาก็สบายใจเห็นดอกไม้นะคะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องเมียฝรั่งอุบลด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณในหลายที่ติดตามให้เป็น ค่อยให้เป็นกำลังใจ ให้ มายางส้มหวนส้มหัวส้มสวนเด่นนะพี่น้องเอ้ยขอบคุณในหลายเด้อพี่น้องเด้อที่เฮ็ดคลิปสั้นๆค่ะพี่น้องเต็มที่ก็บ่ถึงสิบยี่สิบนาทีประมาณนี้นะ แต่ส่วนมากจะอยู่ประมาณก่อนสิบนาทีหรือสิบห้านาทีประมาณนี้ โอเคนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาซื้อของพี่น้องมาซื้อของเรามายางสวนเด่นแป๊บนึงมาหาหมู จ้าโอเคนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ